สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องหาปลาก่อนแล้วกับสิพามาเฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินกันมาเนี่ยค่ะนั่นแหละเนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิพาเฮ็ดเนื้ออยู่เนื้อกินมื้อนี้คิดอยากเมนูนี่นะคะ ต้องคิดอยากก่อน <laughs> คิดอยากเมนูหนึ่งปลาเนาะค่ะหนึ่งปลานิ้นแล้วก็ปลาน้ำโขงเฮาเนี่ยค่ะปลานิ้นแล้วก็เป็นปลาตะเพียนเนาะมันเป็นปลาตะเพียนนี่นะเฮ้ยเพิ่นเอิ้นปลาขาวอย่างกัน
แม่นครับ ปลาขาว
ปลาขาวอันนั้นอหย่างบ่ล่ะปลาขาวเก๋ป่ะ ปลาขาวไง มาข้างหม้อก่อนเนาะเถอะเนาะ
แม่น
ข้างหม้อก่อนปลากระคูเรียบร้อยแล้ว นี่ตะไคร้หอมก่อนนะค่ะหอมป่าค่อยหอม ใบมะกรูดน้ำเนาะเธอเนาะ มะกรูด ทึบนี่ นี่โอ้ยลืมหมักปลากัน
มักไปหน่อยครับ
<laughs> หมักปลานะคะวิธีหมักปลาหนึ่งเนาะพี่น้องเอาก็เอาเกลือนะคะที่ผงชูรสหน่อยนึงแล้วเอาละลายน้ำแล้วค่ะ อันนี้เป็นเกลือโบราณ นี่หมักเลยนี่ไป ซ้ำนี่แหละปลาล่างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แค่นี้ก็นัวแล้วเดี๋ยวค่ะปลาน่ะไม่ได้เฮ็ดอีหยังไร คือ นี่ นี่เดี๋ยวไปล้างผักกันมาเนี่ยค่ะ
นี่ครับปลาเขา
<laughs>
เมนูเขาจะหนึ่งผักกับหนึ่งปลา
มีเห็ดพร้อมนะเธอเนาะ
มีเห็ดครับ
ผัดกะหล่ำกันค่ะ แจ่วบักเล่นเด้อพี่น้องสิเทศแจ่วบักเล่นสู้กินมื้อนี่แซ่บเลยแหละ นี่
กะหล่ำครับนี่
กะหล่ำกันค่ะ ใส่เกลือหน่อยนึงเด้อค่ะล้างผักเนาะ เกลือน้อยนึง ใส่เลือดลายเลยผัก มายุ่งสิก็คิดอยากไปรีบหน่อยพี่น้อง
นี่
ใส่กะหล่ำค่ะ กะหล่ำ เสียดายนี่ ไปล้างผักต่ออีกกันค่ะ
ครับ
นะพี่น้องใส่กะหล่ำแล้วเนาะค่ะ นี่ผักกาดซ้อมค่ะผักกวางตุ้งนะ ไปล้างเห็ดก้อนมาเนี่ยค่ะ
นี่
เห็ดค่ะ นี่โอ้ยอยากได้ดอกแคนี่พี่น้องไปมินดอกแคจากบึดกันค่ะ
ไปเบิ่งครับพี่น้อง
โอ้สุกแล้วล่ะค่ะพี่น้องดูค่ะ
สุกแล้วครับนี่
ดอกแคนี่ นี่ดอกแคเนาะค่ะกะหล่ำป่ากระสุกล่ะปุ่นนะ อย่าปรุงกันได้ปะเนี่ยค่ะเสริมสิไปพาไปเฮ็ดเจี๊ยบบักเล่นกันมาเนี่ยค่ะ
นี่ เล่น
พี่น้องนี่เด้อค่ะสำหรับพี่น้องที่อยากเฮ็ดเจี๊ยบบักเล่นเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆเวลาเฮากินกับหนึ่งผักลวกผักหรือว่าไอ้อิหยังก็ สำหรับอีกสูตรที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเลยกับหมกบักเล่นดีๆเนาะหมกบักเล่นกี้บักเล่นดีๆกี้กระเทียมแต่ว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่สะดวกเนาะค่ะซอยบักเล่นลงหม้อเลยพี่น้อง ใส่บักเลนลงหม้อง่ายๆค่ะ แซ่บคือกัน สูตรที่เฮ็ดตลอด พอแล้วไปเถอะ อีกหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งเลยเถอะ
ผักเขาหลายอยู่เนาะ
แม่นเถอะเห็นอะไรเลย
ที่จริงใส่หนังกระแสบเด้อค่ะแต่ว่าอันนั้นจะเป็นแก้วหนังพองเด้อพาเฮ็ดอีกมื้อหน้าพี่น้องเพิ่นขอมาอยู่บ้านเฮ็ดแก้วหนังพองให้เบิ่งแหน่เด้อสาวเฉิมสั่นสาวเฉิมก็สิพาเฮ็ดอยู่เด้อค่ะ ไปได้แล้วล่ะไปเนี่ยค่ะ น้ำมาหยอดหน่อยนึงแล้วก็ข้างเลย
นี่แก้วมาเล่น
เดี๋ยวพี่น้องใส่เกลือลงไปหน่อยนึงรสเด้อค่ะตอนเฮาคั่วเนี่ยต้มไปเลยค่ะเดี๋ยวเพิ่นแตกเองแตกแล้วเฮาค่อยมาปรุงเป็นแจ่วบักเล่นค่ะ ได้แล้วพี่น้องไปเนี่ยค่ะปรุงเลย สมเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
นี่
ซีมกันได้อค่ะเพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้วเนาะหน่อยนึง
จะแซ่บเนี่ยครับเป็นไงเถอะ
แซ่บนี่ สมดีครับ
ชมดีใส่ยังใส่ชูรสป่ะ
ใส่ชูรสเด้อค่ะ
ชูรสหน่อยนึง
ชูรสหน่อยนึงนี่พี่น้อง
พริกผงป่ะ
พริกผง
นี่ครับที่เด็ด อ๋อ
แซ่บจังสิล่ะ
น้ำปลาหน่อยนึง
น้ำปลาเด้อค่ะซีมก่อนเด้อเพราะว่าเขาใส่เกลือละ เพื่อลงใส่เกลือหลาย หอมป้อมค่ะสุดท้าย
ไปครับ
หอมป้อมเด้อค่ะหรือว่าผักชีฝรั่งบัดเถอะบัดเอิญ
แม่น
เนาะผักชีฝรั่งไปเนี่ยพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
เรียบร้อยครับไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะนี่พี่น้องหนึ่งปลานิ้นเนาะค่ะเฮ็ดแล้วก็ผักนี่แล้วก็เจียวกะลำค่ะโต๊ะทานข้าวเฮาก็เป็นแต่แซ่บเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวน้ำกันค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยพี่น้องหนึ่งปลานิ้นค่ะมึงดูค่ะ โซอีกกันปุ่น
นี่ครับ
แซ่บแหง
ใส่เห็ดกันมาเถอะ
ใส่เห็ดก็ได้ใส่ปลาก็ได้ค่ะ
เห็ดกันนะ
ฮ้อนๆน้ำกัน โอ้ย พูดนะ
บอกแม่บอกมันมานั่งในกันนั้นยังบอก
ปลาเนาะ พี่น้องแซ่บแซ่บ นัว นัวแห้ง แซ่บมือ แก้วบักเล่น เฮ็ดง่ายๆแค่นี้แหละเด้อพี่น้องแก้วบักเล่นค่ะหรือว่าแก้วบักเขือเทศนะคะ น้ำพริกมะเขือเทศนะพี่น้องแก้วบักเล่น
ครับ
อันนี้ก็แค่สูตรหนึ่งค่ะ เพราะว่าพี่น้องบางท่านมันยังไม่รู้เลยเหรอว่าบักเล่นคืออย่าง
มะเขือเทศ
บักเล่นคือบักเขือเทศนะค่ะ หมักเล่น แซ่บเนอะ มาพี่น้อง กินมะกล้วยเกือบหมดหวีนึง
หิวแห้งมานะ
แซ่บมาเห็นเลยเนาะ
ครับ
เห็นอีหยังบุญ เพิ่นขายอยู่ร้านค่ะ ปลาน้อยๆที่เขาแบบม้างสิพี่น้อง บางทีพี่น้องไม่เห็นไม่เห็ดกินยังสินะค่ะไปเฮ็ดปลาแดกเด้อค่ะ หรือว่าบางทีอยากอีหลีเสริมกับมะแกงเส้นน้ำไม่สมปลาเค็งน้อยนะแซ่บ
กำลังกดแซ่บเลย
ปลาขาวปลาน้ำโขงอย่างสิแม่นิดเอามาให้ค่ะ เพิ่นกับบ่แพง แบ่งกันอยู่กันกินเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อคืนเนี่ย แล้วล่ะก็โทรเอิ้นให้น้องดำไปเกี่ยวข้าว โทรหาปู่กับย่า กับน้องพระน้องไหนหัวดำกับแม่นิด มานั่งกินสุกี้น้ำกันบ่ได้พี่น้องจะบ่เห็นว่าเสริมเนี่ยกินกับไหนหัวดำ
แล้วมันมาตรงกันครับเวลา
เพิ่นรับแขก เพิ่นกันนี้แขกไม่ได้ ทั้งสมบัติจะเฝ้ากินแล้วก็เฝ้ามาหารถเกี่ยว เกี่ยวแล้วหาทุ่ม บางทีเด็กๆเห็นเสริมตอบคอมเมนต์สินะค่ะเสริมผู้เดียวเด้อค่ะบ่มีแอดมินพี่น้อง บางที6 ทุ่มตี 1จ้ะ มันมีพี่น้องพยาเพิ่นเบิ่ง YouTube อยู่พอดีแล้วเพิ่นสิเม่นเพิ่นเม่นมา แล้วเสริมก็ตอบกลับเลยเสริมเพิ่นทักกลับมาบอกมัน แม่นเสริมตัวจริงบ่คือนอนเดึก <laughs> เสริมตัวจริงเด้อค่ะ
ช่วงนี้นอนดึกแน่ครับ
นอนดึกแน่ เสริมกับพยายามเต็มที่แหละพี่น้อง ประกาศซ้อมค่ะ ออกดอกออกมาหน่อย กินตั้งแต่กับอ้วนท้องแล้วครับ กินน้ำแดงกับแสบย้ำน่ะ คันเจียวหนังก็เฮ็ดคล้ายๆกัน แต่บ่ต้องใส่บักเล่นหลายปานนี้แล้วค่ะเจ้าหนัง เพราะเขาจะบักขามเปียกซอยเนาะ
แม่นแท้
มันอาจสิพาเฮ็ด เจียวหนังพอง
โอ้แซ่บแม่งอุ่นท้องเนี่ย
โอ้ยโอ้ย ปลามัน ปลาแซ่บ ปลาแซ่บปลานัว แล้วนี่แล้วก็สิพาเพิ่นไปเกี่ยวข้าวอีกทงหนึ่งค่ะ
ไปเลยนัว
เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องหันไปนั่นค่ะ ไปขายของก็มือไหนนะ
ขายของ เอาขึ้นมาภูเขา
ได้ของดีเมื่อขาย <laughs> จะเป็นอย่างไรติดตามแล้วค่ะ พาไปขายของมือ รถแล้วบ่ ก็ไม่เห็นขี้จากเครื่อง
ขี่มันยังตรงนั้น ขี่ไปน้าเขาเนี่ย
บ้านรถจอดอยู่บ้านมั้ง
ตอนนั้น ขี่เดียวคันสาก หนามันเถอะ
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ ตกกระเทินพี่น้องไม่เป็นตกกระเทินอย่างดอกค่ะ ตอนแรกว่าจะเอาเป็นนายหนามาเกี่ยวแต่นาจะคลองกับพี่น้อง วันนี้เพิ่นเลิศ ผู้นี้ก็ว่าเกี้ยวดีผู้นี้ก็ว่าเกี้ยวดีเป็นค่ะก็เลยได้งานหลาย เฮ็ดแซ่บ นี่เพิ่นเอามาปิ้งแบบพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บแฮงค่ะ
แซ่บพี่น้อง
หน่อย นี่มาบ่าเฮิง
อิ่มเลย เออมา
ปลานี้เนี่ยแซ่บที่สุด มัน แล้วก็หอมหอม คนที่หมักมือหนาซื้อมาเฮ็ดน้ำขับปุ่น ตัวนึงก็ได้น้ำขับปุ่นหลายแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ เฮ็ดแข็ง
เฮ็ดมันแซ่บนะปลาหนึ่ง
ปลาหนึ่งมะนาว
กับปลาละพริกยำมันน่ะ เป็นเมนูน้ำนี่แปะสะอย่างเดียว <laughs> ได้หลายเมนูลาบก็แซ่บ
มากหลายเมนูอันแปะสะ น้องพองน้องไผ่ไปเลยค่ะซึ่งมันนี่ก็กิน กินยังบ่แปะสะแปะสะ ฉันงานกินได้
แปะสะอย่างเดียว
มันแซ่บเด้ สมไม่ลอยนะ
แล้วก็ใส่มันห่อนอีกเนาะ โอ้แดดดีเลยแดดแห้งเด้อ
ได้กู้เขาว่าพี่น้องมือ บ่กู้มือนี่กับมืออื่นนี่ล่ะ หมากมันเนาะ
เดี๋ยว มาแก้มันเป็นเท ไปปลูก
ผักอันสมเสี่ยว พี่น้องหลายๆคนก็อาจจะยังบ่รู้ดอกค่ะเขาสมกับหัวตะลู่คือกัน เห็นอยู่ต้นทางกับบ่รู้ว่ามันกินได้
สมดีที่เล่นแซ่บ
คันเกิดบ่เห็นหน่วยแต่ว่าต้นหมักแต่ จำเป็นผักสมเสี่ยวค่ะ ใช่ไหม
เบิร์ดครับ
เขาเมื่อติดนึง ใครแต่ว่าพ่อปู่กับแม่ย่าเฮ็ดนาหลายเด้อค่ะ ซื้อเขากินบ่ไหวดอกเนี่ยเสื่อม กินได้กระดอกกระเดือ โอ้ท้องเพิ่น ชอบแฮม พอละครับหมดเลย
ไม่ได้เลย
เขาจะหมดติ๊บค่ะ เป็นไปได้พี่น้อง แซ่บอีหลีเหรอ
ปิดบ่ ปิดแล้วบ่
ฮะ น้องดำจะกินหลายโพด ปีติบเขารัดเลยค่ะ แซ่บแฮง แซ่บบักเล่นแฮงแซ่บ พี่น้องอยู่เมืองเกาะเมืองกรุงเฮ็ดได้หมดค่ะ บ่ต้องเผา บ่ต้องหยัง
ตรงนี้ ตรงนี้วันหนึ่งละ บ่ได้ใส่นั่นยากเนาะ บ่ได้ดังไฟยากครับ
บ่ใช่หยัง ใส่น้ำหน่อยนึงแล้วก็ตั้งแก๊สเลย เพราะน้ำบ่ติด เพราะบักเล่นบ่ติดหม้อนะคะ พอเลยเด้อค่ะ พอละ จะสนสิกินหมด อิ่มแฮง คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ ได้นึ่งปลาเพื่อสุขภาพเนาะค่ะ นึ่งปลานิลใหญ่แล้วก็แจ่วบักเล่นแซ่บๆ มาสู่กิน
แซ่บดีเนาะ
เมนูง่ายๆ แค่นี้แหละค่ะ
เมนูปิ้งใส่
ได้การันตีเด้อค่ะ เบิ่ง
เบิ่งเขาอะ
ข้าวเต็มติ๊บ <laughs> ผลงานสาวเฉิ่มกินล้วนๆ เลยนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ